ตะกี้มันตุ่มใหญ่น่ะมันเศร้า
อ๋อตัวแม่ขาวนี่บ่ครับ
แม่นค่ะไหนเห็นว่ามันมันเศร้าน่ะมันมันแห้งเขาเลย
มันแห้งนะครับอันนี้ใส่ใส่โดนบ่
เดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ
เดือนหนึ่งนะครับ
แต่ว่ากินกินวังวังสองสามมื้อนี่มันก็หูแล้ว ว่ามันแต่ว่ามันดีขึ้นนะมันมันสิแห้งเขา
อ๋อ
ตุ่มตุ่มใหญ่ๆมัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกลับมาหาพี่ดวงเด่นนะครับเพิ่นเลี้ยงงัว อ่าพื้นบ้านนะครับไทยกลางนะครับแล้วก็มาเบิ่งอ่าวิธีการดูแลงัวของเพิ่นนะครับอ่าการรักษาลัมปีสกินอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางดวงเด่นจิตปัญญา
ครับ
อยู่บ้านกอกกลาง หมู่แปดตำบลโนนสมบูรณ์ค่ะ
ครับ อ่าเริ่มเลี้ยงงัวนี่มาโดนหรือยังครับ
โดนละค่ะ
โดนนี่จักปีนอ
ห่วย แต่พ่อแม่พาเลี้ยงก็สิยี่สิบปีแล้วล่ะ
ยี่สิบปีแล้ว
แต่ใหญ่มากก็พอเลยก็พอแล้วพาเลี้ยงเลย
อืม บัดนี้เฮาคิดจั่งใดกับการเลี้ยงงัวนี่ครับ
ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริมเรา
ครับ
เราก็ มีหญ้ามีหยังนำสวนนำหยังก็เอาตัดมาให้มันกินไร่นาเราก็ได้แปลงนำ
อืม
ก็ดีอยู่ค่ะ เป็นอาชีพเสริม
อันนี้ ครับ เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ค่ะ
สำหรับการเลี้ยงงัวนะครับอ่าอยู่นี่เพิ่นเป็นเลี้ยงงัวแบบอ่างัวไทยกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงงัวไทยกลาง
จ้ะ
อ่า กำลังออกลูกหลายเนาะ
จ้ะ
ออกลูกหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าบัดนี้งัวงัวพันธุ์นี่นี่เฮาเฮาเป็นหยังจังเลี้ยงงัวพันธุ์นี่ครับ
มันขายง่าย
มันขายง่ายบ่
มันใหญ่เร็ว มันส่ำใดส่ำหนึ่งเราก็ขายได้แล้ว
อืม ครับ อ่าเรื่องราคาเป็นจั่งใดก่อ
มันก็เออราคาก็คันแม่นนอนี่แต่นี่กำลังได้ได้สองปีนี่
ครับ
มันก็ตกไปสองสามหมื่นแล้วเดะนี่
อืม
ส่ำนี้มันก็ขายง่าย
เว้าเว้าถึงว่ากะงัวราคาส่ำนี้กำลังกำลังพอไปพอมาเนาะ
แม่นค่ะ
คนซื้อก็ มีเงินบ่หลายก็ซื้อได้
แม่นซื้อเลี้ยงได้
ซื้อเลี้ยงได้นะครับอันนี้เพิ่นก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงงัว ไทยกลางนะครับงัวพื้นบ้านบอกง่ายๆซะนี่ก็คืองัวแบบพื้นบ้านนะครับเอาบัดนี้คิดคิดเฮาสิคิดพัฒนาบ่พัฒนางัวไปเรื่อย
แม่นค่ะ ก็อยากพัฒนาเบิ่งอยู่ อยากขยายให้มันใหญ่ โครงใหญ่กว่าเก่าจั่งซี้น่ะค่ะ
ๆอ๋อ
ก็ศึกษา ก็อยากศึกษาเบิ่งอยู่
ครับ
ว่าเราสิเลี้ยงไปจั่งใด เราสิสมพันธุ์แนวใดแหน่
อืม
มันสิได้ใหญ่ขึ้น
ครับ
มันก็สิมีราคาขึ้นนั่นล่ะค่ะก็คิดอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็คิดอยู่เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มผสมหรือยังเริ่ม
ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว
เริ่มผสมแบบอ่าโตใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเป็นบราห์มันเป็นหยังมาผสมจังซี่บ่ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นบราห์มัน บราห์มันค่ะ
อืมก็ตัวน้อยก็หลายเนาะ
จ้ะ
ตัวน้อยก็หลายนะครับอังว่าอยู่นี่เฮาจักโตก่อน
สิบตัวค่ะ
สิบโต
จ้ะ
ครับอ่าการตลาดของงัวแบบนี้เนี่ยงัวพันธุ์ไทยนี่เป็นจั่งใดครับซุมื้อนี้
เดี๋ยวนี้บ่ค่ะ
แม่นครับ
ขายง่ายขายคล่องเด้อ งัวพันธุ์นี่
งัวพันธุ์นี้
<laughs> ขายง่ายขายคล่อง
ให้ให้ให้
เพราะว่าราคามันบ่สูงแรงมันก็ไปได้ เพราะว่า
อ๋อ
มันก็ขาย ขาย ขายเนื้อเนาะ
ครับ
มันบ่ได้ขายความงามคือเขา
อืมให้แต่ว่าเอ่ยปาก
แม่น
ให้แต่ว่าเอ่ยปากนะครับงัวพันธุ์นี้
แม่นว่าแต่ ว่าแต่เอ่ยปากพ่อค้าฮอดมับ
อืมนี่นะครับงัวคอกงัวของเพิ่นนะครับเอาบัดนี้เห็นตัวหนึ่งเป็นเป็นโรคแหม
ค่ะ ค่ะ มันเป็นค่ะ
อ๋ออ๋อบัดนี้เรามีวิธีการรักษาจั่งใดก่อครับ
อ๋อจ้ะ ก็ ก็ฟังจาก อั่น โทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์ เห็นเพิ่นโฆษณามีชัย เห็นเพิ่นโฆษณาเบิ่งว่าให้งัวกิน
อืม
กินหญ้าดี มันก็เป็นโรคเป็นหยังมันก็มีความต่อต้านโรคได้ดีนะ ก็เลยว่าสั่งมาให้กินเบิ่ง
ครับ
บัดนี้สั่งมากินเบิ่งแล้วมันเป็นตุ่มมันยุบแหม
อืม
ก็จั่งว่า โอ้ ตั่วนี่ว่า
ครับ
มันสิเป็นตุ่ม ตุ่มที่แรกตุ่มใหญ่เดะ
ครับ
ใหญ่มันสิใหญ่ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ บัดนี้บายมันก็สิแข็งเป็น เป็นแผ่นเลย เป็นตาเจ็บตาปวดซูนน้อยน้อยบ่ได้เพิ่น
อืม
เพิ่น เพิ่นสิเตะ เพิ่นเจ็บเพิ่น
ครับ
บัดนี้เอามากินมันแห้งเข้า
อืมตัวตัวใดน้อ
มันแห้งเข้า นี่ นี่มันแห้งเข้านี่มัน
ตัวน้อยนี่บ่ครับ
ตัวน้อยนั่น ตัวนั้น ตัวนั้นก็เซาแล้วนั่น
อ๋อ
ตัวนั้นมันลงขา ลงขา ขาก็เซานั่น ขามันเสมอกันล่ะ แต่กี้ขามันใหญ่เดะ
อืม ครับ
จ้ะ
ลงขากะเซา
แม่นค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิเวียนไปเบิ่งเนาะเวียนไปเบิ่งนำเพิ่นนะครับรักษาลำปีเพิ่นว่านะครับกิน
ค่ะ
กินเหล้าอยู่คอกอยู่นี่เพิ่นหายนะครับอันนี้ก็กำลัง
นั่นเห็นบ่นั่น แต่กี้มันตุ่มใหญ่นั่น นั่นมันเซา
อ๋อตัวแม่ขาวนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ นั่นเห็นบ่มัน มันเซานั่น มัน มันแห้งเข้าเลย
มันแห้งนะครับอันนี้ใส่ใส่โดนบ่
เดือนหนึ่งนี่ค่ะ
เดือนหนึ่งนะครับ
แต่ว่ากิน กินหว่าง หว่างสองสามมื้อนี่มันก็รู้แล้วว่ามัน แบบว่ามันดีขึ้นนะ มัน มันสิแห้งเข้า
อ๋อ
ตุ่ม ตุ่มใหญ่ใหญ่มันสิแห้ง แห้งเข้านี่เห็นบ่นี่ นี่แห้งออกนี่ มันก็สิหลุดออกแล้วนี่
อืม
หลุดออกมันก็แห้งไปเลย
ครับ ตัวนี้กิน อ่าสองสามมื้อก็เห็นผลนะครับ
แม่นก็รู้ รู้เลยว่ามัน มัน มันผิดปกตินะ มันก็รู้เลยว่ามัน เออ อาการมันดีมันแห้งเข้า
ครับ
แล้วก็มันก็บ่ลุกลามไปไสนะมันก็แห้งมันก็เซาเลย
อืม ตัวนี้เป็นแม่ท้องพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่น ค่ะ
เป็นเป็นแม่ท้องพร้อมนะครับ
งานนำ
อันนี้กินสองสามมื้อนะครับ อันนี้ใช้ได้เดือนหนึ่งนะครับ สภาพงัวก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ล่ะ เดือนหนึ่งนี่บ่แม่นกินแต่ตัวเป็นเดะกินเบิดซุโตเลย
อือฮึ
เพราะว่าให้กินนำกันเบิดเลย เพราะว่าใส่อาหารใส่กับอาหารก็ให้เพิ่นกิน
อืม ครับ
กินแล้วรู้สึกว่าเพิ่นกินเฟืองดีกว่าเก่าเด้อ
อ้อ
กินเป็นตาแซ่บแรงเฟืองเพิ่นกิน
ครับ
คันแต่กี้มันก็บ่ค่อยกินปานใดเดะ พอแต่กินตัวนี้รู้สึกว่าเพิ่นกินเฟืองดี
ครับ
หญ้าก็กินเบิ่งติล่ะน้อยน้อยน้อยมันก็ยังเล็มกิน
อืม ครับ
กินดีของเพิ่นอยู่ค่ะ
ตัว ตัวน้อยนี่บ่ที่ว่าเพิ่นเป็นลงขา
นี่ล่ะตัวขานี่ล่ะตัวลงขา
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นใช้ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยนะครับ แล้วก็ตุ่มก็ยุบ อ่า เพิ่นลงขาเพิ่นเป็นนี่โดนบ่กว่าสิหายตัวนี้
ฮ้วย สองอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าให้กินกับกะกะให้เพิ่นกินกินกับอั่นแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็เป็นเพิ่นก็กิน
ครับ
กินอยู่สองอาทิตย์ขาเพิ่นมันก็เซา
อ๋อ
อือข้างข้างเพิ่นเป็นแต่กี้ใหญ่เดะเสมอไปเลย
ครับ อืม
ใหญ่ก็เจ็บพร้อม ย่างก็ยาก
ครับ
แต่ว่ากินก็กินหญ้ากินหยังปกตินะบ่ซึม
ครับ
บ่ซึมบ่เหงา เพิ่นก็กินปกติเพิ่นแต่ว่าขามันไข้เท่านั้นล่ะ
อืม
บัดนี้ขาก็ยุบล่ะเพิ่นก็เซา
ครับ
เซาของเพิ่นล่ะ ดีดีอยู่ค่ะ ดีของเพิ่นอีหลีอยู่
อ่า ครับ อยู่นี่นะครับเพิ่นก็ อ่า มีคอกงัวนะครับ มีเถียงนะครับ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ อ่า สามีภรรยานะครับ แบบมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ธรรมชาติดีดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ อ่า เพิ่นมีความสุขนะครับ ผมมองว่าแบบนี้นะครับ อัน อันนี้อิหยังครับแม่นเลี้ยงกบบ่นี่ครับ
โอ้ หม้องนี้หม้อง อั่น เฮ็ดไว้ท่าใส่กากมันไว้ให้งัวกินค่ะ
อ๋อ
กากมันผสมยีสต์
อยู่นี่เพิ่น
หมักยีสต์
อ๋อ เพิ่นหมัก หมักกากมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หม้องนี้เป็นหม้องหมักกากมันให้งัวเพิ่นนะครับ โอ้ นี่นะครับ บัดนี้เวลาเราให้กินเราให้กินจั่งใดก่อครับนี่กากมันนี่เนาะ
อ๋อ ก็ตักใส่กะละมัง
ครับ
ตักใส่กะละมังเราก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เทลงใส่เลย ใส่ละขวดยา อั่น ผลิตภัณฑ์เรา
อ๋อ ตัวนี้เฮากะเวลาเวลาให้ให้กินเนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือผสม ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยลงไปนำนะครับอ่าบัดนี้กินแบบนี้ซอยเรื่องหยังแหน่
ค่ะ ฮ้วย เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นนั่น เด้อ ตอน ตอนเริ่มกินทีแรกนั่นบ่
ครับ
ถ่ายเพิ่น เพิ่นถ่ายออกมา มันจะเหลว ถ่ายคือจั่งเพิ่นไล่ขับถ่ายอิหยังใน ในลำไส้อิหยังเพิ่นออกมาเบิดบ่จัก บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นถ่าย
อืม
ถ่ายออกมานี่มันจะเหลว
ครับ
บัดนี้กินเฟืองกินหยังนี่กินดีค่ะ
อืม
กินดีกินคือจั่งเพิ่นแซ่บแรง
อืม
แต่ละบ่ ตักเอาไปให้มันชิมแหน่
ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิลองผสมเบิ่งนะครับเห็นว่าสูตรนี้มีฮอตใส่ไข่ใส่หยังพร้อมแม่น
เออ เออ แม่น
ครับ
ก็คือก็หมักตัวนี้ใส่ก็ใส่กับหัวอาหารไก่
ครับ
ก็ใส่ อั่น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใส่แล้วก็เอาไปให้กิน
อืม
เด้ก็คือจั่งใหญ่กว่าเก่าเดะไข่ก็ดาย
ครับ
ว่าใหญ่กว่าเก่า
อ๋อแต่ว่าอันตัวเฮาเฮ็ดนั่นอาหารสูตรนี้คือเราให้ให้ไก่ไข่กิน บัดนี้ไก่ไข่นี่ก็ไข่เพิ่นก็ฟองใหญ่กว่าเก่า
แม่นใหญ่กว่าเก่า
ครับ
แต่กี้เพิ่นก็มีสิ อั่น ลางอันก็ไข่น้อยไข่ใหญ่แต่นี้ใหญ่เสมอเลย
อ๋อใหญ่เสมอนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิผสมอาหารให้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นให้กินจั่งใดแหน่นะครับอยู่นี่คือ
จ้ะ
เพิ่นให้กิน กากมันหมักยีสต์นะครับผสม เพื่อเพิ่ม คุณค่าทางอาหารนะครับก็ใส่ อ่ากินดีมีชัยลงไปนะครับอันนี้
เอาช้อนมา นี่เนาะที่เพิ่น
อ๋อ
ขยายแล้วค่ะ นี่ตัวบ่ทัน
อ๋อตัวนี้ตัวนี้คือเราผสมแล้วนะครับ
แม่นค่ะ ผสมขยาย
ผสมต่อน้ำ อ่า น้ำคุบน้ำน้ำโคกอ่าเลียดกลัวๆนี่บ่ครับเนี่ยต่อหนึ่งซองเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
อ๋ออันนี้เพิ่นผสมไว้แล้วก็จะได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะครับใสกับใสบ่แห้งปานใดดอกเนาะ
แม่นแม่น แม่น
ใสยังขุ่นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
คันเบิ่งบ่คักก็สิว่าน้ำกินเด้
อ๋อ ผู้เบิ่งบ่คักก็สิว่าน้ำกินนะครับเดี๋ยวเอาซองมาเบิ่งใหม่เบิ่งซองมันเป็นแบบใด
<laughs>
นี่นะครับซองซองที่เพิ่นใส่อยู่นะครับซื้อ
ช่วง
อ่าอันนี้นะครับใส่สำหรับสัตว์ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้
นี่ใส่ ใส่ให้กินก็บ่แม่นใส่หลายเดะ
นี่
ใส่บ่หลายเดะ
โอ้ใส่บ่หลายบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้คือเป็นยางย่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ
น้ำนี่เป็นยางๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สำหรับตัวเป็นเดะนี่ใส่
อ๋ออ๋อ
ใส่ห้าฝา บ่ได้ใส่หลาย
ตัวนี้ สำหรับตัวเป็นเนาะครับจักฝากว่าวังหันครับ
แม่น ห้าค่ะ ห้าฝา
หาฝา คนให้เข้ากันใส่หัวอาหารสำเร็จนิดนึงเนาะครับเนาะ
มันหอม
ให้มันหอมนะครับ
ดึงดูดนะ
ดึงดูดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็เอาไปให้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งว่ากินดีบอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้แย่งกันกินเลยนะครับ แย่งกันกินเลย แต่ว่าสังเกตได้ขนกับมันเนาะ
แม่น เหลื่อมยุบๆเลยล่ะ
ขนเริ่มเหลื่อมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้
จัก อั่น กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปจักแหล้ว ออก ออกคอกติล่ะคันบ่หาว พากันแล่นเต็มป่ายาง
อ๋อเพิ่นก็
แล่นหาวคือหยังนี่
สดชื่นขึ้นกว่าเก่า
แม่นค่ะ ว่าแต่ออกจากคอกเลยแล่นเลย
แล่นหาวดงๆนะครับ
แม่น
แต่ว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็งัวก็บ่ได้จ่อยแรงเนาะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น ค่ะ
งัวเพิ่นก็บ่ได้จ่อยนะครับ กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้
กินเฟืองดีเดะ กินเฟืองดี กินน้ำดี
ครับ เทิงๆนี่เฮาเฮาคันพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเห็นสิเห็นเป็นไก่นะครับเดี๋ยวผมสิแพนกล้องไปให้เบิ่งนะครับ เป็นเป็นไก่ไก่พันธุ์ไข่ จักโตก็ครับพี่
นั่นไก่บ่ค่ะ
ครับ
ไก่แปดตัวค่ะ
ไก่แปดโต บัดนี้เวลาเฮาเอาไข่นี่เฮาเอาจั่งใดก่อน
ขึ้น ขึ้นไปจกเอาอยู่ในกะละมังคันเพิ่นไข่จ้ะค่ะ
อ๋อขึ้นเอามือไปจกเอา
จ้ะ
นะครับ อันเป็นหยังเฮาจั่งเฮ็ดไว้เทิงๆนี่เนาะ
อั่น คันสิเอาไว้เทิงลุ่มย้านหมากัด
อ๋อ
ย้านรักษาหมาบ่กุ้ม
เพราะว่า
ย้านหมามันหลาย
หมามันหลายอยู่หม้องนี้เนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอาไปไว้เทิงๆนะครับ
แม่น
อันนี้ไก่เพิ่น ไก่พันธุ์ไข่นะครับ อยู่เทิงๆแต่ว่าไก่บ้านนี่อยู่ข้างล่างนะครับ
แม่นค่ะ โอ๊ย เขียดหลายบ่ได้กิน
อืม เอากินนำกันกินนำกัน อ่าครับพี่บานี้เพื่อนบ้านฮู้บ่ครับว่าเฮาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่
อ๋อ ก็ ก็บ่ทันมีไผรู้ เพราะว่าก็ ต่างคนต่างหายารักษากันเนาะ
ครับ
หา ไผสิหาเอาแนวมากินให้มันอ้วนมันพี ก็หาไผหามัน
อืม ครับ
แต่ว่าก็ถาม หมู่กรีดยางข้างไร่กันนั่นว่า ของเอื้อยงัวเอื้อยเป็นตุ่มคือเขาบ่ เอื้อยว่าบ่ บ่เป็น เอื้อย เอื้อยเอาหยังให้มันกิน เอื้อยเอายา อั่น ผลิตภัณฑ์ อั่น กินดีมีชัยเพิ่นว่า
อืม
เอ้าก็ตัวเดียวกันตั่วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเอื้อยนั่นเอาให้กินแต่บ่ทันมันเป็นตุ่มบ่เป็นตุ่มบ่เป็นหยังให้กินมาเลย บัดเดี๋ยวนี้เขาเป็นเลาะข้าง คอกข้างหยังแล้วเลาของเลาบ่เป็น
อ
ก็เลยืคิดว่า
ม
ฮ้วย มาถูกทางแล้วบัดนี้ เพราะว่าม่วนอื่นมันก็บ่เป็น
ครับ
มันก็เป็นแต่ส่ำนั้นคือมันจบเลย
อ๋อเป็นแค่แม่ลูกกันแล้วก็แล้ว
แม่น แม่นค่ะ ม่วนนี้บ่เป็นเดะเบิ่งติล่ะ มันบ่มีตุ่มมีหยังเดะ
ครับ
ผิวเกลี้ยงเนียนดีคือหยัง
อืม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือเอาบัดนี้ตอนแรกนี่เฮาสั่งเฮาสั่งจั่งใดก่อน
สั่ง ทางโทรศัพท์ โทรศัพท์สั่งเพิ่น
อ๋อ
ค่ะ
โทรศัพท์สั่งเอา
แม่นค่ะ
จักมื้อมาฮอดบัด
สองมื้อค่ะ
สองมื้อก็มาฮอดนะครับ
สิสั่งอีกบ่แม่นมื้อนี้สิฮอดแล้วบ่จัก
อ๋อบัดก็ได้สั่งซ้ำอีกอยู่
แม่น สั่งอีกสองกล่อง เพราะว่าสั่งให้อ้าย
ครับ
อ้ายงัวเพิ่นก็เป็นคือกันเพิ่นก็ฉีดยา ก็ว่าเซาฉีดก่อน ลองกินตัวนี้เบิ่ง เพิ่นก็ว่าสั่งมาให้นำเด้อ
อืม
ก็สั่งให้เลา
ครับ
เออ สั่งให้เลาแล้วอ้ายเลาก็สิเอาไปกินมื้อนี้
ครับเป็นทดลองเบิ่งคือกัน
แม่นค่ะ
นะครับเอ่อบัดนี้อนาคตการเลี้ยงงัวนี่พี่มองไว้ว่าจั่งใดครับการเลี้ยงงัวของเรานี่
ฮ้วย
อนาคต
ก็ ก็คิดว่าสิให้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรื่อยเรื่อยเดะ
อืม
สิให้กินเป็นเสริมไปเลย เพราะว่าก็ซื้อหัวอาหารให้มันกินอยู่ ตกไปเดือนหนึ่งก็สิสองสอบ สิบตัวนี่สองสอบ
ครับ
มันก็ตกไปสอบละสามร้อยกว่าบาท ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยสิเปลี่ยนสิมาใช้ตัวนี้แทน สิบ่ให้กินหัวอาหารบัดนี้
อืม อ๋อก็
สิให้กินตัวนี้กับกากมันก็พอ
ครับอ่าก็จะลดหัวอาหารลงเรื่อยๆครับมันก็จะมาเปลี่ยนมาใส่คู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับอันนี้คืออนาคตข้างหน้าวางวางเป้าหมายการเลี้ยงงัวบัดนี้
แม่นลด ลดหัวอาหารลง แม่น วางวาง วาง
วางว่าสิออกแม่แพร่ลูกสิเอาจักแม่สิเฮ็ดจั่งใดต่อไป
อ๋อ วางไว้สิหางัวเถิกตัวใหญ่ใหญ่มาใส่คอกไว้
ครับ
สิเอาแม่ สิ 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 สิเพิ่ม สิให้มันสมตัวใหญ่ขึ้น สิให้มันมีแต่รุ่นนี้
อ๋อสิเอา
มีแต่รุ่นนี้
สิ
สิเอารุ่นน้อยน้อยจั่งซั้นออก
ครับก็สิผเริ่มผสมตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
น้อย แม่นแม่นค่ะ
แล้วก็สิเอาแม่พันธุ์ใหญ่กว่าเก่า
แม่นค่ะ
เพื่อสิพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้มันได้ราคาเว้าง่ายๆให้มันราคาสูงขึ้นนะครับ
แม่นให้มันราคาสูงขึ้น ปรับขึ้นกับท้องตลาดเพิ่น ท้องตลาดเพิ่นก็มีแต่งัวงามงามใหญ่ใหญ่เนาะ
อืม
เราก็ต้องศึกษาไปนำ
ศึกษาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ
เออ แม่นแม่นค่ะ ปรับปรุงเจ้าของไปนำ
ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับปรับปรุงเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับอ่าสุดท้ายเราอยากให้ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
ผู้เพิ่นมีใจรักงัวคือเฮาดูแลงัวจั่งใดดี
อืม
อนาคตข้างหน้าเป็นจั่งใด
ก็อยากฝากถึงพี่น้องผู้เลี้ยงวัวควายเราเนาะ
ครับ
คัน คัน คันเลี้ยงแล้วก็หาแนวมาให้เพิ่นกิน กินแล้วกินดี กินเฟืองดี กินหญ้าดี เพิ่นก็สิไปไสสิบ่อ้วนเพิ่นก็ต้องอ้วน
ครับ อืม
เพราะว่าเราเลี้ยงวัวคันอ้วนแล้วมันก็ มันก็ภูมิใจ เป็นผู้เลี้ยง
ครับ เป็นผู้เลี้ยงเนาะ
จ้า ก็สิคือกันเบิดนั่นล่ะ ผู้เพิ่นเลี้ยงวัวก็ดายค่ะ
ครับ คันงัวอ้วนงัวสมบูรณ์
แม่น
ก็เฮ็ดให้งัวเฮาราคาดี
แม่นค่ะ
คืนทุนให้เฮาไว
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็คืออ่าคำฝากของเพิ่นนะครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยากมาเบิ่งมาหยังนี่มาได้บ่
ได้ค่ะ มามา
อ่าบ้านใดก่อครับเนี่ย
อยู่บ้านกอกกลางค่ะ
ครับ
ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชค่ะ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลเฮาเนาะ
จ้ะ
ครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ให้เพิ่นบ่
มีค่ะ ศูนย์หกสาม ห้าสี่แปด เจ็ดแปดสี่เจ็ด ค่ะ
ครับอันนี้ก็เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ติด จ้ะ ติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะ
ถ้าอยากมาเบิ่ง จ้ะ
ความรู้นะครับแชร์ประสบการณ์นำกันนะครับ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณอ่าพี่หยังก่อน
พี่ พี่ดวงเด่นจ้ะ
พี่ดวงเด่นนะครับเพราะว่าจริงๆเราอ่านตามอ่าข้อมูลมันเนี่ยเพิ่นว่าให้มาหาผู้ชายนะครับแต่ว่าแม่ยิ่งเพิ่นแน่นอนกลัวนะครับมาหอดแล้วนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่ดวงเด่นนะครับมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมเพิ่นนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจากที่ได้คุยกับพี่ดวงเด่นไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าการดูแลงัวนะครับเมื่องัวอ้วนงัวสมบูรณ์แล้วนะครับก็สิเฮ็ดให้ราคางัวเนี่ยดีขึ้นนะครับกับเพิ่นใช้ผลิตภัณฑ์เสริมนะครับของกินดีมีชัยนะครับเฮ็ดให้งัวเพิ่นหายจากลัมปีสกินนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับสั่งซื้อก็ตามชื่อที่อยู่นะครับตามเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ไลน์ เฟซที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพิ่นนะครับก็สามารถมาได้นะครับอยู่บ้านกอกกลางครับตำบลโนนสมบูรณ์ครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปและก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ